สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้มาเข้าสวนกล้วยครับพี่น้อง ว่าจะมาแยกหน่อกล้วยไว้ปลูก พอมาเบิ่งแล้วบ่ได้พี่น้อง มาเบิ่งแล้วแยกบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้แนวใด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นหยังคือแยกบ่ได้ ก็เลยแยกบ่ได้มื้อนี้ครับ ที่จริงนี่ครับพี่น้อง ที่จริงผมเล็งไว้กอนี่แหละครับ ผมเล็งไว้กอนี่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ้นนะ สัปดาห์ที่แล้วผมเล็งไว้กอนี่ เพราะว่ามันออกหลาย มันออกหลาย เราต้องแยก ปกติเขาต้องแยกหน่อเอาไว้ปลูกนะ เห็นบ่ มันออกหลายเด้บัดนี้ สี่ห้าหน่อ นี่ มันสามารถแยกได้เลยครับ นี่หน่อนี่ หน่อนี่สามารถแยกได้ กำลังงามเลย ก็เลยย่างมาสำรวจเบิ่ง ปรากฏว่า โอ้ย บ่ได้ <laughs> บ่ได้เพราะหยังพี่น้องเด้อ บ่ได้เพราะหยัง มาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นครับ กำลังสิแทงปลี กำลังสิแทงปลีออกมา เกือบบ่ได้เบิ่ง เกือบบ่เห็น ครับ กำลังแทงปลีล่ะ ถ้ากล้วยแทงปลีนี่ เป็นข้อห้ามเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้อห้ามเลย อย่าไปซูนเด็ดขาด อย่าไปซูนหน่อลูก อย่าไปแยก อย่าไปซูนฮากเลยล่ะ บอกเลยว่าอย่าไปแตะต้องฮากเพิ่น ปล่อยให้เพิ่นเจริญเติบโต เพราะว่าถ้าเฮาไปขุดฮากเพิ่นไปแยกหน่อแล้ว มันส่ำว่าไปตัดวงจรของฮากของกล้วยนี่นะ เพราะว่ามันจะเป็นแผล ถ้าเฮาไปสับหน่อสองหน่อไปแยกปลูกนี่ เฮาก็ไปตัดฮากออก ฮากก็บ่สามารถที่จะหาอาหารขึ้นไปเลี้ยงปลีที่มันกำลังออกอะนะ มันก็บ่สมบูรณ์ ปลีก็น้อย หวีก็น้อย หน่วยก็น้อย บัดทีนี้เห็นบ่ มันมีผลกระทบ เขาเลยห้ามนะ เป็นข้อห้าม ห้ามแยกหน่อเลยล่ะ ถ้าต้นกล้วยที่มันแทงปลีออกมา ห้ามไปซูนฮาก ถ้าหากขืนเฮาไปขุดนี่ มันต้องมาซ่อมแผลมันอีก อาหารฮากดึงเข้ามาก็ต้องมาซ่อมแผลที่หม่องเฮาไปขุดน่ะนะ ไปสับมันน่ะนะพี่น้อง มันเลยกลายเป็นข้อห้าม อันนี้ทุกๆสวนเลย เพิ่นจะฮู้ ห้ามเลยล่ะ ทีแรกผมว่าผมจะมาตัดเอาหน่อนี่ล่ะ เบิ่งไว้แล้ว หน่อกำลังงาม ว่าสิมาแยก มาเบิ่งแล้ว โอ้ย แทงปลีแล้ว แทงปลีก็หมดสิทธิ์ ห้ามไปแตะต้องเลย อันนี้คือกันครับ นี่ก็ต้นข้างกันก็สามารถแยกได้ แต่ว่าแยกแบบนี้ บ่ต้องไปแตะต้องเลย ตัวนี้ออกหวีแล้วครับ ตัวนี้ ตัดปลีแล้ว ออกหวีอีกประมาณ เดือนหนึ่งน่าจะตัดเครือได้แล้วครับตัวนี้ ห้ามไปซูนเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามไปซูนเด็ดขาด อันนี้เป็นข้อห้ามเลยล่ะ เป็นข้อห้ามเลย เพราะว่าหลายๆ สวนเพิ่นฮู้ แต่ผู้ใดบ่ทันฮู้ก็คืออย่าไปแยก มันหลายก็ปล่อยมันไปก่อน เฮาตัดปลีตัดหวีมันออกซะก่อน เฮาจั่งแยก อย่างตัวนี้ครับนี่ ยกตัวอย่างตัวนี้ บ่ทันมีปลี เห็นบ่ครับ บ่ทันมีถอดปลีเลย ยังเป็นต้นเดียวๆ โดดๆ อยู่ ก็สามารถแยกไปปลูกได้แล้วครับตัวนี้ เห็นบ่ ผมเหลือไว้แค่หน่อลูกหน่อเดียวเท่านั้นเด้ หลุมนี่เห็นบ่ มันเป็นหลุมอยู่นี่ ผมขุดออกไปปลูกละ แยกออกไปปลูก เฮาสามารถแยกได้ครับ ถ้าต้นใดยังบ่ทันออกปลี นี่ล่ะคือเป็นข้อห้ามของกล้วย ครับพี่น้องครับ เอ้า มื้อนี้ก็ว่าสิมาแยกหน่อ บ่ได้แยกหน่อครับพี่น้อง ก็มาบอกกล่าวพี่น้องแค่นี้ครับ เป็นความรู้เกร็ดๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่พี่น้องผู้ใดยังบ่ทันฮู้ ผู้ใดฮู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกัน แนะนำกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว ยังบ่ได้กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ้านสวนเกษตรแสนสุข ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจกดติดตามให้แหน่ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของบ้านสวนเกษตรแสนสุข ทุกๆ คลิปที่ลงไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ